เทโลด มาอีกแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว เทออกเลย <coughs> สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้ว ไปตลาดของป่านึกว่าสิบ่ได้เห็ด ได้อีหลีพี่น้อง เห็ดระโงก เห็ดระโงกวันนี้ ป๊าดโธ่ ว่ามันเบิดแหละ ยังอยู่เด้พี่น้อง
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เบิ่งโลดพี่น้อง
<laughs>
ผู้ซอยข่อยบักหลายคนอีกแล้ว มันแม่ยายนาง แม่ยายอ้ว ไปไสน้อ มาเด้อ มาเด้อ ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ราคาอยากสูงแน่ครับ โลละ 300 นะครับ แต่ว่าเฮาก็สิเอามาล้าง เอามาขูดขี้ดินออกคือเก่านะครับ ก็บ่แม่นว่าแพงคักปานใดดอกพี่น้องครับ ราคาถือว่ายังพอไปวัดไปเวียงอยู่นะครับ กิโลละ 300 ครับมื้อนี้นะครับ เห็ดระโงก ช่วงปลายมันนะครับ คันผู้ใดบ่ทันได้ซิม หรือว่าผู้ใดบ่ทันได้กินเห็ดระโงกปีนี้สั่งได้
เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย ดอกนะแม่
ดอก
สองดอกนี่ก็ครึ่งโลละตัวนั้น
ดอกเห็ด เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เบิ่ง
ป๊าด
คักบ่
เอาเห็ดระโงกซะก่อนเฮามื้อนี้ ให้พี่น้องเบิ่งนำกัน ได้มา 35 กิโลพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอิ้นแล้วแน่ ว่าสิบ่ได้เห็ดแล้วมื้อนี้ เพิ่นผัดว่าเห็ดมีอยู่เด้อ มาเอาแน่ ว่าซั่นก็เลยแล่นเข้าไปเอา ได้มา 35 กิโลมื้อนี้ อ้าว เป็นไงคนงานเฮามื้อนี้
เพียบ
เพียบบ่ ใส่ยายอัน ยายหน่อยกับยายอันนั้นเด้ ยายหน่อยกับยายอัน
ยายนวล
ยายนวล เอิ้นมาเร็วๆ ด่วนๆ เอิ้นแล้วบ่ น่ะ ยายเอิ้นแล้วไป
แม่ป้า เอากะละมังใส่น้ำบ่
เออ เดี๋ยวจัดการให้ดอกตัวนั้น
ขูดซะก่อนบ่หำ
มันต้องขูดดิน ขูดขาออกซะก่อนนะครับ
ขูดใส่ใส่กระสุน
สิใส่กะละมังละ เดี๋ยวสิเอากะละมังมาให้ กะละมังอยู่ในห้องน้ำ นี่นะครับพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆ เอา เทิงกะละมัง เทิงกะตา กะละมังเนี่ยเอาไว้ถ้าใส่น้ำล้าง กะตาเนี่ยขูดใส่หั่นเลย
ออกหลายเด้อมันกิน
<laughs> ตั้งแต่ขี้ดินกับขามันนี่ก็เบิดไปเป็นโลหนึ่งก็สิออกไป 2 ขีดผู้ใด ว่ามันก็คอยได้โลหนึ่งนี่ เบิดขี้ดินเบิดขามันออกไปประมาณ 2 ขีดผู้ใดพี่น้อง ก็เลยว่ามันยามเฮาลวกแล้วมันก็สิยุบลงไปอีกนะครับ เฮ็ดเป็นถุงละ นี่ละ โดยเฉลี่ยประมาณ 8 ขีดนะครับพี่น้อง เอามา 35 โล บัดเฮาหายใส่ถุงแล้ว ถุงละ 8 ขีดก็จริงอยู่ แต่ว่ามันสิได้อยู่ประมาณ 32 โลนะครับ ขาดเบิดซุแนว ซื้อมา 35 โลเนี่ย บัดเฮ็ดแล้วแล้วนะครับ สิได้อยู่ 32 ถุง เสียหายไป 3 ถุงพุ้นเด้นะครับ พี่น้อง มันเป็นแบบว่ามันยุบลงไปแน่ แล้วก็ขี้ดินขี้ดอนออกแน่ โอ้ย ดอกนี่แหม คือบานแท้ มันทับกัน โอ้ครับ เดี๋ยวผมเอาน้ำใส่ เห็ดระโงกครับพี่น้อง โลละ 300 เด้อบัดนี้เด้อ ล้างลวกให้พร้อมนะครับ เปิดมาโลดแม่ เปิดมาเลย เอาน้ำใส่กะละมังไว้ก่อนพี่น้อง เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเวลาเฮาล้าง แน่เกลือเบิดแล้ว เดี๋ยวไปเอาเกลือมาให้อยู่ เอามาจับเด้อ สิไปเอาเกลือเด้อบัดนี้
เอามาใส่มันสิออก
เดี๋ยวยายสมมาเราจัดการดอกอันน้ำในนี่ มีดได้ถือมานำบ่ละมีด เออ มีมีดประจำตำแหน่งเว้ย
ตำแหน่ง ตำแหน่ง
ตำแหน่ง ตำแหน่งมันจะนวลไม่ได้หน่อยดิ
นี่หน่อย
กำลังมา
เศร้าอยู่
บ่ต้องขูดหลายแม่เว้ย
ห้องโลด ห้องโลด
ยายหน่อย ยายหน่อย
เฮ็ดหลายหลายว่าซั่นบ่แล้วเด้
ยายหน่อย มาเด้อ เด้อ
ขูดหลายก็เบาเขาเลยเว้ย
เนี่ย น้ำหลุดแล้ว
หลายเขาก็ขาดทุนกันเนาะ
ข่อยว่าอันมันแห้งโพด เอาโลด จับเอาคราวเดียวนะแม่ ถ้ายายสมมาคราวเดียวเราเฮ็ด
ล้างได้คราวเดียวลวกเอา
แม่น คันล้างแล้วนะคราวเดียวลวก ลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้หน่อยหนึ่ง แล้วก็เฮาก็แพ็คใส่ถุง โอ้ ดอกนี่แหม โอ้ย มันทับกัน
จะได้ไม่ต้องเลือก
ดอกเหลืองดอกขาวเด้อพี่น้องเด้อ บัดลวกแล้วก็สีเหลืองก็บ่เห็นนะว่า บัดถึงน้ำร้อนแล้ว ผู้ลางคนว่าบ่เห็นเห็ดละโงกเหลืองว่าซั่น บัดลวกแล้วสีเหลืองมันก็หายเบิด
หายเบิดละเนาะ เหลืองคือเก่าก็บ่เหลือง
<laughs> ก็พี่น้องเขาเจ้าย้านถืกเห็ดละงาก
นั่งตะกร้ามีนั่ง
แต่ว่าผู้อันขูดขาขูดหยังเบิ่งแหน่เด้อ เทื่อมีเห็ดละงากเพิ่นว่า เพิ่นอันเตือนมา เพิ่นแนะนำมาซั่นดอก ย้านถืกเห็ดละงาก
บ้านเดียวตายสี่คน
เพราะว่าหยังว่าติ เพราะว่าเห็ดละงากมันสิบ่คือกันกับเห็ดละโงก เห็ดละงากนี่มันสิเป็นขนๆดอก ขามันก็สิตัน มันสิต่างกันอยู่นะครับ ผู้เพิ่นเบิ่งบ่เป็นก็สิมีอยู่ เห็ดละงากนี่ ส่วนมากคนไปเก็บเขาเจ้าก็บ่เอามาดอก เขาเจ้าก็ฮู้คือกัน ผู้ไปเก็บก็ดี
เบื่อมันดมมันก็ขิวแล้วนะ
โอ้ย ต่างกัน กลิ่นก็ต่าง สีสันก็ต่างพร้อม แต่ว่าของเฮาเอามานี่ เฮาก็ต้องมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับพี่น้อง แต่ว่าบ่มีดอก เบิ่งแล้วสังเกตนะครับ มันสิมีแต่เห็ดละโงก
เห็ดละโงก เห็ดละโงก เบิ่งเฮาเบิ่งเฮาก็จักอยู่
ผู้เขาเจ้าเก็บมาเขาเจ้าแฮงฮู้เนาะ
โอ้ย
กลิ่นมันก็ฮู้หาเอ้ย กลิ่นมันน่ะ
แม่น กลิ่นก็ต่างกัน
กลิ่นก็ต่างกัน
เห็ดละโงกนี่สิหอมหุยๆเลย โอ้ย ดอกนี่บานคัก
โอ้ย เป็นตะแกงรวยๆ ใช่ไหม
กินมาแต่น้อยจนใหญ่ ผู้เฒ่าก็กินมาจนเฒ่า ผู้เฒ่าแฮงเบิ่งออก แฮงเบิ่งดี เรื่องเห็ดนี่ อยู่บ่ล่ะแม่ยานาง
เอาก็ผู้หนึ่งเฮ็ดก็ได้ โอ้ย ผู้น้อย
ส่วนมากที่เขาเจ้ากินเห็ดพิษเห็ดเบื่อ มันสิเป็นเห็ดอันนั้น เห็ดขี้กระเดือน
ขี้กระเดือน
เออ มีแต่ขี้กระเดือนดอก เพิ่นว่าขี้กระเดือน ขี้กระเดือนบ่แท้น่ะ มา มา แม่ยายอ้วมา โอ้ มา เห็ดเซาออกจังได๋มื้อนี้มาอีกนี่
หลายกว่าเก่า
ข้อยว่าสิบ่ได้ ข้อยได้มาอีกแล้วนี่ แต่ว่าราคาขึ้นมื้อนี้
มีแต่ดอกบักใหญ่เอ้ย ชอบเห็ดเด้
มันก็สิเซาและล่ะ ซาถามเขาเจ้าก็ว่าสิเซาและล่ะ เพราะว่าเห็ดปวกเริ่มมาแล้ว เห็ดเผาะฝ้ายก็มาแล้ว นี่เห็ดละโงก เห็ดปวกสองกะต่า เดี๋ยวคลิปหน้าจังสิเฮ็ดคลิปเห็ดปวกบัดนี้ แม่ยายอ้วลาวสอนเห็ดกับปวก เออ บอกว่าเบิ่งเห็ดละโงกซะก่อนว่าซั่นว่า
สอนเห็ดละโงกดอกเฮา
ลาวออนซอน ลาวออนซอนเห็ดปวกแม่ยายอ้ว
อีหยังมากระดักกระดอกกระเดียเด้
คักบ่ยาย
มาเบิ่งเด้อ คนกรุงเทพฯกรุงไทยมาเบิ่งเห็ดเด้อ ทางบ่อน้ำฮ้อน
เห็ดละโงกนี่ก็สิแม่นเที่ยวสุดท้ายละยาย เห็ดละโงกนี่ เห็ดปวกมันเริ่มมาแล้วเด้บัดนี่ เห็ดละโงกนี่กิโลละ 300 เห็ดปวกนี่โลละ 400 นะครับพี่น้อง ลื่นกัน 100 หนึ่ง
กินเห็ดหลายสิ
แต่กี้นี่โลละ 650 เด้อนี่เด้อ
อันนี้
ตอนนี้เหลือ 400 ตอนเนี้ย เนี่ย เห็ดปวกนี่ เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจึงสิเทออกจากอันนี้นะครับพี่น้อง ให้เพิ่นเฮ็ดเห็ดละโงกก่อน เห็ดปวกก็มาครับ สองกะต่าบักใหญ่ 20 โลครับ มี 20 โลเด้อ เห็ดปวกเด้อ โลละ 400 แต่ว่าสิทำความสะอาดให้ สิขูดดินขูดดอนออกให้ก่อนนะครับ เห็ดปวกนี่กิโลละ 400 นะครับ พร้อมลวก พร้อมขูดดินออกให้หมด ให้มันสะอาดสะอ้านเลยนะครับ นี่ครับ ดอกเห็ดปวก เอา ผู้จะได้เห็ดปวก พี่น้อง เห็ดปวกก็มาแล้วเด้อ บัดนี้เด้อ เอา เดี๋ยวคลิปหน้าจังสิถ่ายให้เบิ่งงามๆ แต่ว่าตอนนี้คากะต่าไว้ซะก่อน
นั่งถุงยางมาให้ยายแน่นะ
เอาคากะต่าไว้ก่อน ตอนนี้เอาเห็ดละโงกก่อนนะครับ แล้วทีละส่วนไป คนงานข่อยเบิดละบ่ คนงานข่อยนี่เนาะ
อีร่องก็ว่า เออ เออ นั่นนะ
มาเด้อ แม่ยายร่องเด้อ ยายน้อย ยายน้อย ได้เอิ้นพี่น้องมาเฮ็ดซอยกันพี่น้อง โอ้
บ่ แกงเกลือเบิดบ่
สิไปเอาให้ สิไปเอาให้
นี่นางไว้มึงไปกินข้าวแล้วกันเฮ็ดมากันเลยพ่อเฮ้ย ปิดเฮ้ย ปิด
เอา ขูดเฮาบาดนี่ ผู้เฒ่าเพิ่นยังเบิ่งเป็นนะครับ สำหรับเห็ด อันใดเห็ดละโงก อันใดเห็ดละงาก แต่ว่าซ่า ตั้งแต่ซ่าล้างมาเนี่ย บ่ทันเห็นเห็ดละงากอยู่ดอก บ่ทันเห็นอยู่ บ่มีดอก ผู้เขาเจ้าเก็บเขาเจ้าก็ฮู้อยู่นะครับ
ก็เอาถิ่มโลด
เนาะ ส่วนมากสิมีแต่เห็ดอันเห็ดไข่ที่ปนมานำ ส่วนมากสิเป็นเห็ดไข่นะครับ อ่ะ โอเค พี่น้อง เห็ดละโงกครับ 35 โล กำลังสิล้าง กำลังสิทำความสะอาดนะครับ ขูดดินขูดดอนออกนะครับ พร้อมสิแพ็คส่งให้พี่น้องทางใกล้ทางไกลนะครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิป แอดไลน์มาเด้อพี่น้องเด้อ โลละ 300 ครับ มื้อนี้นะครับ ขออนุญาตบาดคำนะครับ เฮ็ดให้สำเร็จพร้อมแกงนะครับ กิโลละ 300 นะครับ